วิธีการปรับขนาดข้อความใน iPhone เพื่อนๆก็สามารถทำได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J Nine Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เจอปัญหาว่าเอ๊ะสมาร์ทโฟนของเรานะครับผมหรือว่า iPhone ของเราเนี่ยหน้าจอมันเล็กบ้างนะครับหรือว่าใครนะครับผมที่ซื้อมือถือมานะครับผมแล้วก็เอาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยเรามองว่ามันเล็กไปพวกท่านดูไม่สะดวกอะไรต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะปรับขนาดของตัวอักษรว่าขนาดของข้อความใน iPhone เนี่ยได้ง่ายมากครับทุกคน ซึ่งก่อนอื่นนะครับผมฝากเพื่อนๆเนี่ยทำการกด like กด share กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาด trick ดีๆแบบนี้นั่นเองครับทุกคน วิธีการทำนะครับก็ง่ายมากครับ ให้ทุกคนนะครับกดมาที่การตั้งค่าครับกดมาเลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ดูตรงนี้เลยนะครับที่เขียนว่าจอภาพและความสว่างนั่นเองครับทุกคนกดไปเลยครับ ให้ทุกคนนะครับผมเลื่อนลงมาดูด้านล่างสุดเลยนะฮะเลื่อนลงมาเลยครับมันจะเขียนอยู่เลยนะครับว่าขนาดข้อความครับทุกคนกดไปเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถจะปรับให้มันเล็กประมาณนี้แล้วก็ปรับให้ใหญ่ได้เลยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีขนาดข้อความตัวอย่างให้เราดูนะครับนี่นะครับขนาดใหญ่สุดก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราเนี่ยสามารถจะปรับให้ข้อความมีความหนาได้ด้วยครับโดยการกด ข้อความตัวหนาครับทุกคนซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะอ่านง่ายยิ่งขึ้นนะครับเหมือนทุกคนเลยเลยนะครับคือถ้าสมมติว่าซื้อเอาให้พ่อให้แม่ปรับให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือพูดง่ายๆพวกท่านนะครับก็จะดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่มีมือถือนะครับผมที่เป็นหน้าจอเล็กๆอย่างนี้นะครับก็สามารถจะอ่านได้ง่ายๆนะครับซึ่งมันสามารถจะปรับข้อความตรงนี้มันจะปรับให้หมดเลยนะครับทุกข้อความที่เข้ามาในมือถือของเรานั่นเองครับทุกคน หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะพี่นนท์วิธีนี้นะครับผมรู้แล้วนะครับนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็เอามาฝากกันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยมาหน้าร้านเนี่ยเยอะมากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขานะครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ Phone ครับ Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
J ไนน์ J ไนน์ เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย